ให้เที่ยวนะมันไม่หิวจะแดกนะ และหิวแล้วด้วย
อย่าลืมถีบ
หนึ่ง
โอ๊ย
สอง
ลูก
สาม
เออกูไป พี่ภูไปทีหลังอ่ะ
พี่ภูกำลังจะทำท่าโดดพี่ป๊อปโดดไปแล้ว
เดี๋ยวคัดเอาคัดเอาพอละ
เดี๋ยวเลือกเอา หมดแรงกันแล้วใช่ไหม
เสี่ยวแก้วเนี่ย เฮ้ยโอ้โหมีเล็ง
ให้เขาลงมาด้วยดิ
มันจะยิงป่ะ
มาแล้วน้องหนึ่งเรียก หนูนั่ง หนูไม่นั่งทำไมอ่ะ
แล้วก็จมูกแตกเลย
เป็นไรนะหนู เปียก ขาเป็นไรขาเป็นไร
ขาเป็นอวัยวะส่วนหนึ่ง
อ๋อขน
ไอโชคเดี๋ยวขอรูปดูโดดเดียวๆนะ
ขาแดงเฉย เฮ้ย
สงสัยต้องไหลลูกไป
เก่งมานี่ไง
เปียกแล้ว
มันต้องโดดตอนไหนวะพี่สองเหรอ
หน้าพ่อเรียก ไม่เอาพ่อ
สอง
แต่ไม่ใช่แต่ไม่จริงในใส่เปล่าเกงในใส่ไป
หนูเอา
เริ่มสองแล้วจง
เอายัง
เดี๋ยวมันไม่ชัดไกลไป
อ่ะ
ไม่ไกลวะ
เอาไอ้เหี้ยตลอดเวลาที่ถ่ายก็ไม่ใช่กูเลยเนี่ย
เก่งมานี่มา
ชัดอยู่โทษดิ
ไอ้เหี้ย ไอ้
ข้ามไปเลย
เดี๋ยวลื่น
ตรงนี้มา
นั่งนี่เดี๋ยวนั่งกับพี่เนี่ยมานั่งตักพี่มาเก่งเนี่ยนั่งนี่
ตรงนี้ได้
เร็ว
หนึ่ง
นี่นั่งนี่นั่งนี่นั่งตักพี่
จะโดด
เนี่ยนั่งเนี่ย
หนึ่งสอง เฮ้ยเท่
เก่ง คนเก่ง
ครั้งนี้ไม่เสียเที่ยว
เนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่
มาไม่ว่านะ
ได้ไม่เสียเที่ยว
ปะมาไม่ว่า
โอ้โหกำลังโดดเช้าล็อกพอดีเลย
มาไม่ว่ามาแต่ห้ามกระโดดเฉย
กูเสีย
ใครกินตะลิงปิงบ้างเนี่ย
โอ้โหไกลเกินเลย
ห้ามเปียก
โอ้เดินเนี่ย
เนี่ย นี่
เอานี่ ถ้าเปียก
นี่
ว่ายน้ำไม่เก็บไปเลย
เราให้เดินยัง
นี่ไงเลาะริมนี่ไง
เออมันก็เปรี้ยวเอาไปจิ้มกับเกลือ
เห็นเปล่า เออ
ไม่อยากกินอ่ะ
ไปเลยน้องก๊อต
เที่ยว
นั่งนี่แล้วลูก